ปังปอนคนเก่งเลี้ยงน้องเหรอลูกเฝ้าน้องเหรอลูก เลี้ยงน้อง B2 น้อง B2 ลูกสาวของคุณเอกสิทธิ์ค่ะ เอาน้องมาไว้กับแม่นะคะน้อง B2 น้อง B1 ถูกวางยาเสียไปเมื่อวันก่อนเนาะคุณเอกสิทธิ์ก็เลย นำน้อง B2 มาไว้ที่นี่ให้แม่เคียงช่วยดูแลน้องไว้เนาะพอดีเนี่ยฝนตกมากเลยวันนี้นะฝนตกมากและทำให้ น้องที่เคยอยู่ค่อนข้างจะไม่ค่อยดีเท่าไหร่ที่เก่าน้องอยู่เนาะเพราะว่า เป็นแค่กรงเนาะทีนี้มาอยู่ที่นี่น้องก็ปลอดภัยแล้วนะสบายใจได้แล้วนะคะ คุณเอกสิทธิ์ก็สบายใจเนาะว่าน้องได้อยู่ปลอดภัยแล้วนะครับผม หนูปลอดภัยแล้วค่ะหนูชื่อเด็กหญิงปี2นะคะ หนูฝากเนื้อฝากตัวไว้กับช่องแม่เกียงเลี้ยงแมวจรด้วยนะคะ หนูฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะคะ น้องอยู่ในห้องนอนนะคะแม่เพิ่งเอาออกมาเนาะเอาออกมาแล้วก็ให้มาคุ้นเคยกับเพื่อนๆข้างนอก นะพี่น้ำตาลก็อยู่นี่นะ พี่บองปอนก็นอนเฝ้าน้องอยู่ตรงนี้นะลูกนะเฝ้าน้องตรงนี้นะครับ ดูสิเนี่ยเพื่อนๆเต็มเลยพี่สามสีพี่ส้มส้มคุยเก่งอยู่ตรงนั้น ต้มต้มอยู่ไหนไม่รู้ต้มต้มอยู่นู่นต้มต้มแต่งตัวอยู่นู่นอยู่ไกลเลยนะ น้อง B2 คนสวยนะคะ โอ้กินไหมลูกกินอีกไหมกินอีกไหม กินอีกไหมลูกกินโชว์หน่อยค่ะลูก เอากินโชว์กินโชว์แล้วนี่กินโชว์แล้ว แม่เอาไว้พร้อมเลยแล้วก็เดี๋ยวจะพาไปกระบะทรายให้น้องคุ้นเคยกระบะทรายข้างนอกด้วยเนาะ กินแล้วกินแล้วกินแล้วเดี๋ยวถ้าน้องไม่ค่อยกินน้ำเนี่ยแม่จะป้อนน้ำเอาสลิงป้อนน้ำให้น้องเนาะน้องจะได้คุ้นเคยแล้วกินโชว์เหรอคะลูก น้อง B2 กินโชว์เก่งจังเลย เก่งมากๆเลยค่ะลูกกินโชว์กินโชว์ค่ะ มีทั้งน้ำมีทั้งอาหารเม็ดมีทั้งอาหารเปียก อา <laughs> หารเปียกอาหารตัวนี้ น้องชอบกินอันนี้น้องชอบไม่ใช่สิ พูดผิด จับผิดนี่น้องชอบกินตัวนี้ ตัวนี้นะ เอาอะไรดีลูกเอาน้ำไหมลูกเอาน้ำไหมคะ แม่ป้อนน้ำมาไหมลูกเอาไหมเอาสลิงป้อนน้ำมาไหมลูก ป้อนน้ำหนูเอาไหมเอาไหมคะ จะได้กินน้ำเยอะๆนะลูกนะ อิ่มแล้วเหรอลูกน้องอิ่มแล้วเหรอคะเพราะน้องกินก่อนหน้านี้แล้วเนาะ ก่อนหน้านี้น้องก็กินไปพอเท่านี้แหละ แล้วก็แม่เอาใส่ไว้ให้อีก <laughs> กลัวลูกไม่อิ่มกลัวลูกหิวอยากให้ลูกกินเยอะๆมองใครลูกอ๋อมองส้มๆคนสวยนี่เอง มองคุณหนูส้มๆอ๋อมองส้มๆขอจ้องดูส้มๆส้มๆคนสวย ส้มๆคนเก่งพูดเก่ง คนนี้ก็เฝ้าน้อง นอนเฝ้าน้อง ออกมาข้างนอกไหมลูกออกมาเดินไหมออกมาเดินไหมคะอ่ะไม่เอาลังออกให้นะออกมาเดินไหมลูกออกมาไหม ออกมาเดินไหมคะ ออกมาเดินไหมลูกเดินโชว์ไหม ออกมาเดินโชว์ไหมคะหนูชื่อเด็กหญิง B2 ค่ะ เด็กหญิง B2 ค่ะ หนูเป็นสมาชิกใหม่นะคะ เป็นสมาชิกใหม่ใช่ไหมคะลูก เดี๋ยวดูป้ายสิเนี่ยป้ายนี่ไงคะ หนูชื่อเด็กหญิง B2 ค่ะ สมาชิกใหม่นะคะมีเบอร์โทรไปให้ด้วยนะเนี่ยเบอร์โทรคุณเอกสิทธิ์ในนี้ก็มีนะคะเด็กหญิง B2 ค่ะ เด็กๆไม่ได้ทำน้องนะคะ ข้าวต้มโชกุนก็ไม่ทำน้องไม่มีใครทำน้องเลยนะ ชื่อเด็กหญิง B2 ใช่ไหมคะ คนสวย เหมือนพี่ก๊วยเลยนะแต่พี่ก๊วยไม่มีคอขาวน้อง B2 คอสีขาว พี่ก๊วยก็อยู่ในกรงเนาะ ต้มกินน้ำหม่ำน้ำ แอบดูแอบดู แอบดูน้อง แอบดู แอบดูเหรอลูกแอบดูว่าใครนะ นั่งอยู่ตรงนี้ใช่ไหม ใช่ไหมต้ม ใครนะนั่งอยู่ตรงนี้ใช่ไหม